เหยื่อเหยื่อพังไปแล้วอันนึงนะครับ ตูดหลุดเลยนะครับ
เบ็ดตูดหายไปเลย
และอันนี้อะไรพี่แท้ป่ะ
อันนี้แท้ งั้นทนไม่ไหวละตูดหลุด
ตูดหลุดไปแล้วนะครับหนึ่งอันอ๋อนี่พี่ตั้มเตรียมสวิงมานะครับ โอเค รู้เรื่อง
เตรียมพร้อม
นี่ดูพี่นพดิอ่ะ
ไปแล้ว ตูดฉีกไปแล้วหนึ่ง
ตูดฉีกไปแล้วหนึ่งครับ
ตูดฉีกไปแล้วหนึ่งตัว
เมื่อกี้ไซส์ประมาณ
น่าจะ
ใหญ่เหมือนกันเนาะ
โอ้
นะ
นี่
อันไหนไหน
ป๊อปทะเล
โอ้ยป๊อปทะเลนะครับ
เพราะตอนนี้มันนี่แล้ว
กิฟถ้ากิฟกระโหลกกะลาอีกนะมือ
อ่าตีเลยพี่อ่าพี่นพตีแล้วนะครับพี่ตั้มเดินตามไปตีต่อ โอเค พี่ตั้มตีป๊อปนะครับ พี่นพ ตีปักนะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมขอเข้าร่มก่อน วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเท่าไหร่ สู้เขาไม่ไหว ไอ้ยะ บ่อนี้นะครับเจ้าของบ่อแจ้งมาว่า เล็กๆนะครับน่าจะมีห้าโลนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับสูงสุดก็สิบอัพนะครับ น่าจะมีในบ่อนี้น่าจะมีสิบตันได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับเมื่อกี้พี่นพหลุดไปแล้วหนึ่งตัวครับน่าจะไซส์ห้าหกได้นะครับ <coughs> เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพิ่งให้ ลูกเหยื่อไปนะครับประมาณสองตันนะครับเป็นลูกปลานิลเป็นนะครับ เอามาให้ตรงท้ายวังเนี่ยตรงที่เขาตีนะครับ เนื้อที่บ่อนี้ก็ประมาณสามสิบไร่นะครับเป็นที่โล่ง แบบไม่มีอุปสรรคนะครับเดินได้รอบ ปลาใหญ่มันก็จะกินช้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าโดนมาทีก็ตึงตึงมือแน่นอน ไม่รู้จักป๊อปทะเล
กลัวไหม
โอ้ยไอ้พวกนี้นะพี่ตั้มเอ้ยดูดทีนะสนั่นโลกา โอ้ย อืม พี่นพคันนี้กับพี่นพเวทเท่าไหร่ อุ้ย
ขาดเลย เผลอ
กำลังคุย ไปแล้วไปหวันแล้ว
ขาดหนึ่งตัว
ห้าร้อย
ของแพง
ยังไม่แพ้ ลาฟาร่า
พี่นพพี่นพไม่เหยื่ออะไรอีก